อืม
จานมาหน่อยผมเปิดขวาให้ผมเปิดขวาให้อยู่ทางขวาตัวหนึ่งมี
อ่ะ
เฮีย ตาย
ก็ไปกันแล้วเหรอ
ตัวเดียว โดดหน้าโรงพยาบาลเลยปะล่ะ
ได้ผมไม่กลัวอยู่แล้ว กะกะกะกลัวที่ไหน
แต่ตัวหลังส่วนมากจะโดนเสมอไม่ใช่เหรอนะ เฮ้ย
ผมค้างจานผมค้าง
นะ
จานหน้าผมนี่วิ่งไปไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละทางแล้ว
ตายหนึ่ง
ดูห้องพยาบาลเนี่ย
ตายสอง
โอ้ไม่ได้ยิงเลย เงียบกิ๊บ ปิงหมดเลย เข้าไปยังไม่เข้าไปครับ
ตรงรถมีร
Hello, how are you? I am under the water.
อยเปิด
เงียบจริงเงียบมาก
นี่อาจารย์ไอ้เหี้ยตาย
ไงเงียบมากเลย
ไอ้เหี้ยแม่งนั่งมองจานตั้งนาน
ตอนแรกอาจจะเข้าอยู่แล้วทางนั้นละ
เงียบมาก
คนไทยซะด้วยชื่อนนก๊อตเยสเอาว่ะ
เงียบ
นนก๊อตว่ะ
เงียบมาก มีกระสุนเยอะ
ไม่นะของก็ยังอยู่ กด save ไป
อืม ผมขอเปิดการ์ดเหลืองแล้วกันเพราะว่า
หรือว่ามีห้องสมุด
ไอ้นี่ผมหมดละ
ไม่มีอะไรเลย save
อืมพวกกุญแจผมหมดแล้วผมไม่ได้ซื้อมาต่ออุ้ยจาน ของมาอย่างนี้
อืม
กาน้ำชา
มีเฟซป่ะมีเฟซป่ะ
พูดเล่นพูดจริง
จริงเอาอะไรมาพูดเล่นอ่ะผมบอกกาน้ำชาก็คือการน้ำชาอาจารย์
อะไรดีครับ
มี save เปล่ามี save เปล่า จะมี save เปล่า
มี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 หกช่องเลย
แต่ผมไม่มี
ผมมีสองช่องมาฝากไว้ก่อนได้นะ
เออ
<laughs> ฝากไงอ่ะ ฝากไงอ่ะ
พร้อมบิดใช่ไหม
ดีที่ผมมาเปิดอ่ะ
เฮ้ยมีเสียงห้องสมุด
ไม่เจอว่ะ
แค่ปวดหมดนี่หว่า
ห้องสมุดเนาะ
จานไปห้องสมุดจาน
ไม่ได้กดปิงทำเลย
ปิงผมเก้าสองอ่ะผมดูไม่ได้อยู่แล้วอ่ะพวกแกดูกันเองเลย
ดูไม่เป็นเหมือนกันปิงเยอะเกิน
ไม่ได้กดค่าปิงต่ำใช่ไหม
ไม่ได้กดไม่ได้กด
ไม่เจอว่ะจานจานว่าไงสามชั้นไปดูวะ
ไป
อืม
ไม่น่าน่าจะต้องเหลือเยอะกว่านี้ดิ หมดไวอะไรขนาดนั้นวะ
โอ้ไฟฟ้าก็ไม่มี
อืม
น้ำก็หมด อดล้างตูด
เจ๊สีน้ำหด อดล้างตูด
ไอ <laughs> ไอตรง ไอตรงนี้เรายังไม่ได้ไปดูวะ
ใช่ถ้ำอะ
ไอฝั่งเนี้ย ไดโนเสาร์อาจารย์
น้ำหมดละ
อันนี้ผมหมดพอดีเลย ไม่เจออาจารย์
อยู่แถวทาง
ห้องยังปิดอยู่
แถวทางออกนี่แหละมั้ง
อะไรอ่ะ ผมอ่ะ
เฮ้ยปืนยาวปืนยาว
เอ้ย มีคนฟัง The Ghost ว่ะ เรื่องอะไร เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ผีเหี่ยว
เรื่องอะไร เรื่องอะไร จะไปฟังบ้าง ผมฟังมาเกือบหมดแล้ว
อย่าเลยอันนี้ก็หลอนหูอยู่เนี่ย
ไปดูห้องโพสต์ดีกว่า
ฟัง The Ghost บางที เออ เมื่อคืนก่อนเหมือนจะฝันเรื่องแบบแปลกๆ ไม่รู้ว่าฟัง The Ghost มากเกินไปหรือเปล่า
ฝันว่าผีหักหัว
เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่จานผมฝันว่าประมาณว่าแบบเหมือนผมไปอยู่ เอ่อที่ที่หนึ่งแล้วกัน ผมกำลังขับรถอยู่ ผมกำลังขับรถอยู่แล้วทีเนี้ยรถผมมันดับ รถผมมันดับกลางทางเว้ยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไงต่อ ก็เลยจอดไว้ข้างทาง แล้วก็ทิ้งรถไว้อย่างนั้นอะแล้วผมก็เดินต่อไปข้างหน้า ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจุดหมายปลายทางของผมอะจะไปที่ไหน แต่ก็ยังเดินต่อ เออพอเดินต่อไปเรื่อยๆอะมันก็มีรถตู้อะรถตู้ที่แบบว่ามันมันมันขี่มาเทียบผมใช่ป่ะแล้วบอกว่าเออไปด้วยกันไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกอ่าโอเคไปด้วยก็ได้ไหนๆก็จะไปแบบข้างหน้าเหมือนกันแล้วก็คือภายในรถอ่ะมันจะมีผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงสองคนมีผู้หญิงนั่งหน้ารถหนึ่งคนแล้วก็นั่งหลังหนึ่งคนซึ่งไอ้ผู้หญิงคนข้างหลังอ่ะมันมันเหมือนแบบมันเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยอะไรเงี้ยเออค่อนข้างที่จะแบบสวยน่ารักอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเออก็ก็ไปนั่งแบบด้วยความแบบอาจจะเขินๆหน่อยเพราะว่าเออเจอผู้หญิงสวยอะเนาะเขินๆพอไปแบบขี่ขี่รถไปเรื่อยๆอะพี่สรุปก็คือไปผับซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจุดหมายปลายทางผมทำไมถึงไปผับวะก็คือหลังจากไปผับปุ๊บแล้วก็ก็ไม่รู้จะไปนั่งกับใครก็เลยไปนั่งกลุ่มกับอันนี้แหละรถตู้พอไปแบบนั่งคุยนั่งอะไรกันทำความรู้จักเยอะๆอะไรเงี้ยเขาก็อาสามาส่งผมที่บ้านเออพอมาส่งปุ๊บก็ไอ้น้องผู้หญิงคนเนี้ยไอ้น้องผู้หญิงที่มันสวยๆเนี่ยเออเขาก็มาขอเบอร์ผมพอมาขอเบอร์ผมปุ๊บอ่ะผมก็รู้สึกว่าเออคุยคุยกับเขาแล้วมันถูกคอดีผมก็เลยให้เบอร์เขาไปพอแบบตื่นมาเช้าอีกวันหนึ่งก็เหมือนเดิมรถเสียจอดรถไว้ข้างทางแล้วก็เดินไปข้างหน้าแล้วไอ้คันนี้ก็มาอีกแล้วก็บอกว่าเออไปไปไปด้วยกันไหมอะไรอย่างนี้เดี๋ยวไปผับบอกก็โอเคไปก็ได้พอไปถึงผับปุ๊บก็ก็เหมือนเดิมพี่กิน กินสังสรรค์ แล้วก็คุยกันตอนแล้วเหมือนผมเอะใจไอ้ตรงอะไรวะตรงที่ผมไปเข้าห้องน้ำ ผมรู้สึกว่าเหมือนแบบไอ้น้องผู้หญิงคนสวยๆกับ เอ่อกับไอ้ผู้ชายอ่ะมันคุยอะไรกัน
เข้าห้องน้ำเหมือนกันอ๋อไม่ใช่
กันไม่รู้แล้ว ไม่ไม่ได้เข้าห้องน้ำเหมือนกันมันคุยอะไรกันไม่รู้แล้วมองมาที่ผมมองแบบมาจ้องเขม็งเลย เออเอ้ยแต่ลืมลืมบอกไปว่ามีตัวละครเพิ่มมาหนึ่งคนก็คือ เอ่อเพื่อนเพื่อนน้องผู้หญิงเพื่อนน้องผู้หญิงเป็นอารมณ์แบบ ผู้ชายแบบแบบเก้งๆหน่อยอะไรเงี้ยเอาง่ายๆก็เป็นเป็นตุ๊ดอะไรอย่างงี้เออเป็นตุ๊ดๆหน่อยแบบ อะไรประมาณนั้นซึ่ง ในรถอ่ะผมผมถามน้องผู้หญิงไปว่าเออน้องอ่ะเขาอายุเท่าไหร่อยากแบบทำความรู้จักมากกว่านี้ น้องเขาบอกมาว่าเขาเกิดปีสองพันสิบซึ่งไอ้เชี่ย สิบสามสิบสี่เอง แต่สวยมาก เอาละไอ้เหี้ยผมก็คิดในใจเหี้ยนี่กูจะเปโดหรือเปล่าวะกูจะโดนจับไหมเนี่ย
ก็เรื่องไหนที่มีผู้หญิงเองก็แพ้หมดอ่ะ
อืม <laughs> เออก็รู้สึกว่าเออแต่แต่น้องแต่น้องมันโตเกินวัยมากเลยนะอาจารย์คือสิบสามสิบสี่มันเหมือนอารมณ์วัยรุ่นแบบสิบเก้ายี่สิบอะไรเงี้ย มันโตมากอ่ะ คือหลังจากแบบ เอ่อที่ผมไปเข้าห้องน้ำแล้วใช่ปะเออเขาก็คุยคุยแล้วก็มองมาที่ผมอะแบบจ้องเขม็งผมก็งงเหมือนกันเฮ้ย
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ผมก็ผมก็งงว่าเออคุยอะไรกันวะอาจจะแบบคงไม่มีอะไรแหละก็หลังจากนั้นก็กลับมาที่โต๊ะแล้วก็กินกินสังสรรค์กันต่ออ่ะพอเสร็จปุ๊บ ผมไม่รู้นะว่าเพราะอะไรผมรู้สึกว่า ตอนนั่งรถกลับอ่ะมันรู้สึกอึดอัดเว้ยมันรู้สึกอึดอัดรู้สึกว่าแบบ มันดูไม่ค่อยปลอดภัยวะรู้สึกอยากลงจากรถอะไรเงี้ย เออพอแบบถึงแบบใกล้ๆหน้าปากซอยเข้าบ้านผมอะผมก็บอกว่าเออส่งตรงนี้พอเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินกลับแล้วแบบเดี๋ยวเดินกลับเองได้อะไรประมาณนี้ไม่เป็นไรเขาบอกโอเคโอเคไว้เจอกันพรุ่งนี้ โอเคนี่ก็เดินไป อะไรมันให้มาแบบโดนจิตโดนใจผมไม่รู้ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก็คือ iPhone เครื่องเนี้ย หยิบเครื่องขึ้นมาใช่ปะแล้วก็คือผมเลื่อนเฟซไปเจอข่าวข่าวหนึ่งข่าวประมาณว่า พบคน นี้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 หายแล้วก็จะมีรถตู้บอกว่าหายไปกับรถตู้คันนี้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 ผมก็มองไปว่าเฮ้ยเชี่ยทำไมรถมันคุ้นๆจังวะ ทำไมรถมันคุ้นๆจังวะก็ อืมก็ก็ก็คิดไปอยู่แป๊บหนึ่ง พอไปพอคิดเสร็จก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มันก็ มันก็แปลกเนาะที่แบบว่าอยู่ๆแบบสองไอ้ไอ้รถตู้คันนี้อยู่ๆก็มารับเราสองวันติดแล้วมาแบบมาตีสนิทด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ก็ปล่อยผ่านก็คงไม่ได้คิดอะไรแบบรถมันอาจจะเหมือนกันก็ได้อะไรเงี้ยไอ้เหี้ยมึงยิงเหี้ยอะไรนักหนา แล้วคือหลังจากผมมาถึงบ้านเสร็จอะจาน ไอ้เชี่ยรู้สึกไม่ดีเข้าไปอีกรู้สึกว่ากลับมาบ้านไม่ใช่ safe zone จาน รู้สึกว่าบ้านไม่ปลอดภัยผมก็เลยรู้สึกว่าผมแบบผมเดินออกมาจากบ้านเลย อืมแบบรู้สึกว่าต้องออกอ่ะก็เลยออก
ขยันเทิน
<laughs> ก็เลยออกมาจากบ้านพอออกมาจากบ้านปุ๊บก็ผมได้ยินเสียงแบบข้าวของในบ้านผมอะกระจัดกระจายเว้ย แบบเหมือนแตกพงเพงพงเพงเลย แล้วก็คือผมได้ยินเสียงมีคนพูดประมาณว่าไอ้หมอไอ้ไอ้หมอนั่นอะ มันหายไปไหนแล้ว แล้วอีกคนนึงก็บอกว่าเออถ้าไม่เจออะก็ปล่อยช่างมันอะไรอย่างนี้ก็มาเอาของเอาของเสร็จก็ ผมก็ตื่นเลยแค่นั้น แต่ผมรู้นะว่ามันมันเสียงอะมันคือใครมันก็คือไอ้ไอ้สามคนนั้นนั่นแหละ เสียงไอ้น้องผู้ชาย
วางแผนไม่มีใครเปิดหรอ
ไอ้ไอ้น้องผู้ชายเพื่อนผู้หญิงแล้วก็ไอ้ไอ้เสียงผู้ชายคนขับรถ
ไม่มีใครเปิดวางแผนหรอ
แต่ผมติดใจว่ะจานโบ๊ท
หึ
ผมติดใจตรงไอ้ที่น้องผู้หญิงมันเป็นใครวะ
รักในวัยเด็กอะดิ
เฮ้ยแต่มันแบบ ตอนตอนแรกอ่ะผมจำหน้าน้องมันได้นะแต่พอผ่านแบบหลังจากตื่นมาชั่วโมงสองชั่วโมงผมจำหน้าหน้าน้องมันไม่ได้ละ
มันไม่มีใครจำได้หรอกฝันนะ
ใช่
ไอ้ไอ้ได้มัน
ช้าก่อนน้องๆ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมถูกๆ ขอแนะนำร้านเติมเกม Red Potion บริการรับเติมเกมราคาถูก ปลอดภัย ง่าย สะดวก เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว แล้วก็ยังมีรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงถึงเที่ยงคืน แล้วก็ยังมีรับบริการเติมบัตรเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Red Potion หรือ Line at Red Potion อย่าลืมเติมแอดกันด้วยนะ